สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับแม่เวียงนะครับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะมาสัมภาษณ์แม่เวียงนะครับ เห็นว่านะครับจะหารายได้เสริมโดยการค้าขายนะครับไม่รู้ขายอะไรนะครับ แม่เวียงครับขายอะไรครับ
แม่เวียงคิดว่าแม่เวียงจะขายผลไม้ตามฤดูกาลอ่ะ ตอนนี้ก็จะไปดูมะม่วงดูมังคุด นะ ว่ามัน มีอะไรมั่งนั่นแหละ จะเอามาขายสักสองสามอย่างดู ดีกว่าอยู่เฉยๆอะค่ะ
อ๋อ แล้วสถานที่ที่แม่เวียงจะขายนี่อยู่ตรงไหนครับ
ว่าจะไปขายที่ หน้าวัดที่บางปอนทำงานนะตรงข้ามที่บางปอนทำงานนะคะ ถ้าไม่ขายหน้าวัดก็จะคือจะขายหน้าร้านของบางปอนเลย แต่ดูก่อนว่ามันจะเกะกะเขาหรือเปล่าเวลารถเข้าออกนะคะลองไปดูก่อน ถ้า
อ๋อ
ดูว่ามันเกะกะก็จะข้ามมาฝั่งของวัดอ่ะ วัด พระนอนนั่นแหละ
โอเคก็คือฝั่งตรงข้ามร้านยางนะครับ
ใช่ คือเป็นวัดพระนอน แต่เราจะอยู่บนถนน ข้างถนน ลงเลยฟุตบาทลงมาว่าจะตั้งตรงนั้น
ครับผม
จะเปิดท้ายเอา
ระหว่างตรงข้ามร้านยางกับ หน้าร้านยางเลยตรงข้ามดีกว่าใช่ไหมครับ
คิดว่าหน้าร้านยางจะดีกว่านะ
อ้าว <laughs> เมื่อกี้เอาครับผม
เพราะว่า อะไรรู้ไหมเพราะว่า
ครับ
มันจะมีคนเข้าออกไปเติมแก๊ส บางทีเขาเห็นผลไม้เรา เขาก็จะอาจจะสนใจอะไรบ้างอย่างนี้ไงคะ คือเขาคนมาเติมแก๊สบ่อยๆ แต่กลัวมันจะเกะกะดูก่อนน่ะ ว่า
อืม
ต้องดูก่อนว่ามันจะเกะกะไหม
ก็ที่แม่เวียงพูดมาก็มีเหตุผลเนาะเพราะว่า
อืม
คนเยอะ คนที่มาที่ร้านเนี่ยเขาเห็นผลไม้เราก็ บางทีก็มีโอกาสที่จะได้ซื้อเรานะ
ใช่
เพราะว่าฝั่งตรงข้ามน่ะ มันมีรถผ่านก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้มีร้านอะไร
ใช่ มันไม่มีร้านอะไร บางทีเขาขับมาเร็วๆเขาก็ผ่านนะเนาะ คือที่หวังว่าถ้าหน้าวัดนะคนไปไหว้พระ
ครับ อ๋อโอเค
ไอ สมมุติว่าตรงข้ามนะคนมาไหว้พระนั่นแหละ คนมาไหว้พระกับคนมาเติมแก๊สนี่ <laughs> อันไหนมันจะดีกว่ากันก็เลยลองอยู่นี่ค่ะ
อืม <laughs>
จะลองดู ตอนแรกจะ
อ๋อ
นั่นแหละ สองอย่าง
ก็
มีให้เลือกสองอย่าง
มีให้เลือกเนาะเดี๋ยว ลองก่อนเนาะ
ไม่รู้จะลองอะไรก่อนค่ะ
เดี๋ยวเราลองตรงไหนดีก่อนครับลองหน้าวัดหรือลองร้านยางก่อน
จะไปลองหน้าวัดก่อนนะ
อืม
เพราะว่าครับ บางปอนเอารถจอดแล้วก็เปิดท้ายเลยไง ถ้าหน้าร้านต้องเอาโต๊ะไปนะ ลูกบี้ เพราะว่าจะจอดรถอ่ะมันจะเกะกะร้านเขา
ครับ โอเคโต๊ะแดงที่มีอยู่เนาะ
ใช่โต๊ะแดงถ้าหน้าร้านนะคะ
อ่า
ถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามก็คือจะเปิดท้าย
ครับ
ค่ะ
อันนี้ขายผลไม้คือเรารับเองนะครับผม
ใช่เราจะไปรับมาเอง
มีโครงการที่จะตำส้มตำขายไหมครับ
อันนั้นก็ดูก่อนแหละตำส้มตำเออต้องดูก่อนนะว่า
ดูก่อน เผื่อไง
ตำส้มตำเผื่อดูดูไปว่ามันน่าจะได้ก็จะทำ
แม่เวียง คือเราเผื่อไงเราขายผลไม้ว่างๆอะ ตำส้มตำนะมีตำมะละกอกับตำผลไม้ตำแล้วก็ว่าไปใช่ไหม
อืม อ่า และตอนนี้นะที่แม่เวียงคิดว่านะที่ขายผลไม้ก็ว่าจะทำขนมสักสองอย่างไปวางด้วย
นี่ดีมากเลยดีมากเลย
อ่า อ่ะ คิด ขนมสักสองอย่างไปวาง ที่ขนมที่มันไม่เสียง่ายอย่างขนมชั้นนี่มันก็ไม่เสียง่ายนะลูก
โอเคแล้วมีอีกอย่างหนึ่งอะไรครับ
มันข้ามวันได้เออ
เอาอะไรดี
ก็ สาคูไส้หมู
โอเคสาคู
อ่าอันนี้มันก็วางได้ มันจะวางได้อยู่ทั้งวันได้
ก็อันดับแรกเดี๋ยวให้แม่เวียงลองเชิงก่อนคือขายผลไม้อย่างเดียวก่อน
ค่ะ ค่ะอันแหละ
ให้พอมีลูกค้าได้เข้ามาก่อน
ว่ามีลูกค้าไหมเออ
แล้วค่อยขยับขยายเนาะแล้วค่อยดูว่า
ถ้ายังไม่มีคน
ได้ไหม
อืม ดูก่อนว่าจะมีคนเยอะไหม มาไหว้พระหรือว่ามาเติมแก๊สนั่นแหละ
ครับผม
ตามที่แม่ยังคิด
FC ที่ดูคลิปนี้เนาะนะครับใครอยากที่จะสนับสนุนนะครับแม่เวียงก็สามารถสนับสนุนได้ นะครับผม ก็การค้าขายเราก็ไม่รู้ว่า ถ้าเราลงทุนขายไปแล้วจะได้กำไร มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่การลงมือทำใช่ไหมครับแม่เวียง
ใช่แต่แม่เวียงจะเริ่มต้นตอนต้นเดือนนะคะเราก่อน ต้นเดือน
ต้นเดือนอะไรครับผม
นี่แหละ ต้นเดือนนะมิถุนาเนาะ
มิถุนายนจะถึงแล้วครับ
อ่า สิ้นเดือนนี้ก็คือ มิถุนาแล้วเนาะ
วันนี้26แล้วครับ
ค่ะนั่นแหละอีกสัก4-5 วัน
อีก 4-5 วัน FC นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเปิดหน้าร้านรีวิวให้ก่อนเลย นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูครับลูกค้าคนแรกคือใคร <laughs> ใครเนาะ
<laughs>
นะครับใครคือลูกค้าคนแรกนะฮะก็ยังไม่รู้นะครับแล้วก็ต้องไปดูกันตอนต่อไปว่าใครนะครับผม ตรงนั้นเนี่ยก็ มีแบบคนเข้าวัดด้วยเนาะ
ใช่ เออ ตรงข้ามก็มีคนเข้าวัด
ครับ
ที่พอเราจะมองเห็น ว่า จะพอจะขายได้อะนะ ถ้าฝั่งร้านเถ้าแก่ก็คือคนมาเติมแก๊ส
ครับ
คนมาเปลี่ยนแก๊สค่ะ
คิดว่าจะขายตอนกี่โมงแล้วก็เลิกขายกี่โมงครับ
จะขายเช้าเลยค่ะจะขาย6 โมงเช้าเลยหรือ7 โมงเช้านี่แหละตอนไปพไปทำงานนี่แหละ7 โมงเช้าแล้วกันเพราะว่าบางปอนไปทำงาน7
ครับผม
โมง ก็ไปตั้งช่วยตั้งช่วยอะไร เพราะว่าเข้างาน8 โมงเนาะ แล้วก็จะเก็บ 5 โมงถึง6 โมงเย็น พร้อมปังปอนเลิกงาน
เอ๊ะกลับด้วยกันครับผมโอ้สุดยอดครับแม่เวียงคิดได้สุดยอดมากนะฮะ
ใช่ จะได้กลับมาด้วยกัน
<laughs> กะเวลาได้เป๊ะเลยครับ
<laughs> อืมประมาณนั้นค่ะ
คราวนี้ก็คือแบบว่านะครับ ก็คือน้องปังปอนก็ทำงานอยู่ร้านยาง
ใช
แม่เวียง่
อืม
ขายของตรงข้ามกับร้านยางหรือบางทีอาจจะอยู่ตรงร้านยางเลย
ใช่
นะครับก็รอดูก่อน
มีสอง
นะครับทำเลตรงไหนมันดีหรืออะไรยังไง นะครับค่อยว่ากันนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะตอนนี้คือการที่เราจะไปเอาผลไม้นี่แม่เวียงเคยไปเอาหรือยังหรือยังไม่รู้ข้อมูล
รู้ข้อมูลมาแล้วคือ
อืมอืม
เถ้าแก่เนี้ยน่ะเถ้าแก่ปังปอนน่ะ
ครับ
เขาเคยไปรับผลไม้มาขายเหมือนกัน
อืม
แต่ตอนนี้เขาต้องส่งแก๊สเขาก็เลยไม่ขาย เขาก็บอกที่ให้ไปรับแล้ว ผลไม้
อยู่ไกลจากที่ห้องเช่าเราไหมครับ
ก็อยู่ในตัวเมืองสกลเลยล่ะค่ะ อยู่คิวรถเก่า เมื่อก่อนคิวรถไม่ได้อยู่ข้างนอกเลยนะ
เก่า ครับ
คิวรถจะอยู่ข้างในแต่ตอนนี้เขาย้ายคิวรถ ออกมาข้างนอก ออกมาบ้านธาตุแล้ว ไอคิวเก่าเขาก็เลยทำเป็นตลาดผลไม้ตลาดผักสด ตลาดส่ง
อืม
ผักผลไม้
ครับ
ตรงนั้นค่ะ ตรงบขสเก่าค่ะ
อ๋อ บขสเก่าเนาะ
ใช่ จะไปรับตรงนั้น
ที่ เรา คิดเลยอ่ะผลไม้อะไรบ้างที่เราจะ
ตอนนี้ตอนนี้คิดว่ามะม่วงกับมังคุดเนาะมันมีตอนนี้มัน
ไปรับมา อืม
เงาะมีหรือยังก็ไม่รู้ยังเงาะยังไม่มี เงาะยังไม่แก่
ครับ
ตอนนี้คงมีมะม่วงกับมังคุดหรือทุเรียนทุเรียนนี้ไม่เวียงไม่กล้าผ่าไม่เป็น <laughs> เออ
เอาโอเคทุเรียนตัดออกไปก่อนเพราะว่ามันกินยากครับ
ผ่าไม่เป็น ถ้าผ่าเป็นก็อยากขาย
กินยาก ครับผม ต้องฝึกมั้งแม่เวียง
ใช่
เราไม่เป็นแต่เราก็ต้องมีการฝึกอ่ะ
อืมต้องฝึกกันนะแต่ข้อไม่เวียงไม่ดีไง
โอเค
เออ
ถ้างั้นตัดทุเรียนออกเอาผลไม้ที่ง่ายๆครับ
เออ ก็เพราะว่านิ้วก็ไม่แข็งแรง ก็เลย
มะม่วงก็กินง่ายมังคุดก็
ตัดไป
ยากกว่ามะม่วงนิดนึง
อ่ะจะ ถ้าจะขายมะม่วงกับมังคุดก่อน <laughs> เพราะว่าตอนนี้มันมีมะม่วงกับมังคุด
ครับ FC ท่านไหนนะครับที่ผ่านมาผ่านไปถนนเส้นนี้นะครับทางเข้าเมืองอ่ะที่จะไป โรบินสันหรือบิ๊กซีต้องผ่านตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถ้ามาจากนครพนม มาจากท่าแร่ มาจากอำเภอนาแก้ว
ครับ
จากนครพนมก็จะผ่านทางนี้ จะเข้าเมืองมันก็จะไปถึงสี่แยก สี่แยกถ้าตรงไปคือไปกาฬสินธุ์ถ้าแยกซ้ายคือเข้าตัวเมือง ถ้าแยกขวาคือไปอุดรนั่นแหละค่ะ จะไปถึงนั่น
อืม
อีก อีก3-4 กิโลก็ถึงแยกนั้นจากที่บางปอนทำงานนะ
ครับ
ถึงแยกสี่แยกบ้านธาตุเขาเรียกสี่แยกบ้านธาตุนาเวง
อ๋อสี่แยกบ้านธาตุนาเวง
จากเราไปนี่ตรงไปคือกาฬสินธุ์ค่ะ
นะครับ อ๋อ
สี่แยกตรงนั้นนะ
ครับผม
แยกซ้ายเข้าตัวเมืองหรือว่าเข้าไป หนองหานสระพังทอง หนองหานไอ้ตำนานผาแดงนางไอ่อะค่ะถ้าเลี้ยวซ้าย
ครับผม
ก็เข้าหลักเมืองประตูเมืองแล้วก็ เข้าตัวเมืองเลยถ้าเลี้ยวขวาก็คือไปอุดร
อืม แม่เวียงมีความคิดอย่างไรที่เราแบบว่าอยู่ห้องเช่าแล้วเกิดแบบ อยากทำการค้าขายมันเกิดอะไรขึ้นครับผมในความคิดของเรา
อยู่นี่ทำไมอยากค้าขายเหรอ
ครับ
ก็มันอยู่เฉยๆอะเนาะก็รายได้ปังปอนก็น้อย
ครับ
ก็อยากจะ หารายได้เพิ่มมั่งเผื่อมันได้นะ ลองดู คือแม่เวียงก็ชอบค้าขายอยู่แล้วนะ
ครับ
ขายอะไรได้ที่ขายขนมแต่ว่าที่ทำเลที่จะขายขนมเราก็ไม่มีเราจะซื้อรถเข็นตอนนี้ก็ยังไม่มีรถเข็นนะคะสมมติว่าถ้ารถเข็นเราก็เข็นไป
ครับ
เรื่อยๆหาคนเขาก็ได้ขายอยู่นะ
อืม
ถ้าจะไปเปิดร้านส้มตำเลยข้างหน้าเรามันก็มีเยอะแล้ว ร้านอะไรเขาก็มีเยอะแล้วนะข้างหน้าที่แถวที่เราไปกินขนมจีนนั่นนะเขามีให้เช่านะเขามีล็อกให้เช่า
ครับ แต่ว่าการตำส้มตำ มันอยู่ที่ฝีมือแม่ค้านะครับร้านมากหรือน้อยไม่เกี่ยวกัน
ใช่ครั้งแรกมันก็ ถ้าเขาชิมแล้วเขาก็จะรู้ รสชาติของเราแต่ว่า
อืม
คนที่เขาเป็นลูกค้าประจำเขาก็อาจจะไม่ลองเราเขาก็จะซื้อแต่ ลูกค้าประจำก่อนเขายังไม่กล้าลองเจ้าใหม่ตอนแรกๆเราก็ต้องเสี่ยงก่อนแหละเพราะว่าเจ้าเก่าเขาเป็นลูกค้าประจำกันอยู่แล้วอ่ะ
ครับ ครับผมถ้าเกิดว่ามั่นใจในฝีมือเราไม่ต้องกลัวหรอกครับถ้าเราฝีมือดีเรามั่นใจว่ารสชาติที่เราตำไปแล้วเนี่ยถูกปากลูกค้า
อ่า เออคือแต่ละคนก็กินไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่เราก็จะทำรสกลางๆนั่นแหละพูดถึงถ้าเขาไม่สั่งว่าเอารสนั้นนะรสนี้นะเราก็จะทำออกไปรสกลาง
ครับผม แต่ถ้าดีต้องถามลูกค้าหน่อยว่ากินเผ็ดมากไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ๆใช่ ถามอยู่แล้วเรื่องนี้ถามอยู่แล้ว
อืม
เอาเผ็ดไหมเอาเปรี้ยวไหมเค็มไหมอะไรเราถามอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ถ้าตำส้มตำเนี่ยเราใช้ปลาร้าปรุงสุกหรือว่าปลาร้าที่ยังไม่ได้สุก
ส่วนมากจะสุก
ครับ
แต่ถ้าคนจะไม่สุกเขาจะบอกเราเขาจะถามว่าปลาร้า
อืม
สุกไหมเราชอบปลาร้าดิบมีไหม
ครับ
เขาจะถามอย่างนี้ค่ะ
อืม ก็นี่คือต้องถามลูกค้าก่อนเนาะว่าเขา
ใช่
ชอบแบบไหนนะครับ
ถ้าเขาไม่บอกอะไรเลยเราก็เอาปลาร้าสุกให้
ครับผม นอกจากส้มตำเราคิดว่าจะมีตำผลไม้ไหมแม่เวียงเคยตำไหมครับ
เคยตำเคยทำน้ำปั่นผลไม้ด้วยเคยตำผลไม้ด้วย คือชีวิตแม่เวียงนี่โชกโชนมา
อืม
ทุกอย่าง
ผลไม้ที่ใช้ตำได้มีอะไรบ้างครับแม่เวียง
มีข้าวโพด
ครับ
ข้าวโพดสับปะรดก็ตำ
อืม
ข้าวโพดมะม่วง นะ
มะม่วงใช้มะม่วงดิบเนาะ
ใช้มะม่วงดิบ
ครับ
ผลไม้อย่างอื่นตำได้หมดแหละ ทุเรียนสดก็ยังตำนะเมื่อก่อนทุเรียนมันไม่แพงแม่เวียงก็ยังตำเลย
ครับผม
สมัยก่อนนี่
อืม
ทุเรียนน่ะชะนีน่ะ ทุเรียนชะนีหำๆน่ะ
มีห่ำๆ
ตำอร่อยนะพี่
ครับ
ที่มันหำ
อ๋อ
ๆตำผสมกันกับ ข้าวโพดก็ได้
ครับ
ก็ต้องใส่มะเขือเทศมะนาวถั่วฝักยาวใส่เหมือนกัน
อืม
ตำไทยตำปลาร้ามีเหมือนกันนะตำผลไม้ก็มีตำไทยตำปลาร้าเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันเนาะ
ใช่
เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เส้นมะละกอก็เป็นผลไม้
อืม ใช่ แล้วก็ถ้าตำส้มตำเราก็จะเอาแครอทผสมให้สีสวยๆถ้าตำส้มตำเราจะ
มีแครอทนะครับ
เอาแครอทขูดผสมหน่อย มันสวยแล้วมันก็ กินอร่อยเหมือนกันด้วยนะแครอทสดอ่ะ
อ๋อครับ
ตำผสมกับส้มตำ
อ่ะทุกคนครับก็คลิปนี้เนาะเราก็ได้รู้ ในแนวความคิดของแม่เวียงนะครับที่ จะได้ทำอาชีพเสริมนะครับ ก็ ลองดูนะครับผม การค้าขายนะครับ หลายๆท่านนะครับก็ ใครที่ทำค้าขายก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้อดตายนะ ส่วนใหญ่ก็คืออยู่กันได้หมดครับแล้วแต่ว่าที่ทำเลที่เราขายอยู่นั้น เป็นอย่างไรลูกค้าเยอะไหมหรือ อะไรยังไงเนาะแต่ส่วนมาก ค้าขายส่วนมากอยู่ได้นะ อ่ะอยู่ได้นะครับ
ใช่
หลายๆอย่างยิ่งของกินขายได้อยู่แล้วครับของกินเนี่ย นะครับเพราะคนเราในกิจวัตรประจำวันต้องกินอยู่แล้วครับผม นอกจากจะเป็นของใช้ คนอาจจะซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างเพราะว่ามันซื้อไปแล้วมันใช้ได้นานไง
มาเนาะ อย่างเสื้อไม่เวียงใส่อยู่ทุกวันนี้นะ
ครับ ครับ
เป็น10 ปีแล้วก็มีนะที่ใส่อยู่ทุกวันเนี่ย
ทนมากเลยนะเสื้อร้านไหนเนาะ
ซื้อในกรุงเทพมั่ง
ครับ
สระแก้วมั่ง
อืม
ใส่อยู่นี่มีแต่เสื้อผ้าเก่า
ครับ
มาอยู่นี่2 ปีไม่เคยซื้อเสื้อผ้า <laughs> ใส่แต่เสื้อผ้าเก่า
อ่า ครับผม อ่ะแม่เวียงนะครับฝากส่งท้าย FC รักต่างวัยนะครับที่มารับชมรับฟังนะครับ เชิญชวนให้มาอุดหนุน แม่ค้าขายผลไม้ด้วย
ค่ะทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านแล้วก็ FC คู่รักต่างวัยด้วยนะคะ มาช่วยอุดหนุนส่งเสริมหรือว่ามาติดตามแม่เวียงนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ ถ้าคนอยู่ใกล้ก็ขอเชิญมาอุดหนุนแม่เวียงด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ FC ทุกท่านแม่เวียงก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 26 พฤษภาค่ะ ขอจบคลิปสุดท้ายแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย